นี่หนูไม่เห็นป้ายหน้าห้องเหรอบอกว่าห้ามใส่รองเท้าเข้ามา
เห็นค่ะ
เห็นแล้วทำไมยังใส่เข้ามาล่ะคะ
ก็หนูไม่เห็นครูนี่คะ
โจทย์แค่นี้ก็ทำไม่ได้ ตอนครูอายุเท่าพวกเธอนะครูทำได้ง่ายๆเลย
สงสัยตอนนั้นครูมีครูสอนเก่งมั้งคะ
ครูคะ ทำไมผมแม่หนูบางเส้นถึงเป็นสีขาวคะ
ก็เป็นเพราะหนูนั่นแหละ ทุกครั้งที่หนูดื้ออะผมแม่หนูจะขาวขึ้นทีละเส้นทีละเส้น
อ๋อ หนูรู้แล้ว ทำไมผมแม่ครูถึงขาวทุกหัวเลย